สวัสดีครับผม พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวโลกทั้งหลายครับ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ มีคำสามคำ ที่อยากจะนำมาบอกให้ท่านรู้ มีคำสามคำที่ คุณ ไม่ควรจะ พูดมัน หรือเก็บมันไว้ สามคำนี้สำคัญอย่างไร สำคัญมาก เป็นสิ่งที่ สามคำนี้มันจะทำให้คุณโดยไม่รู้ตัว และกลายเป็นเรื่องชาชิน มันทำให้ชีวิตคุณไม่พัฒนาขึ้น นะครับ มันทำให้สมองคุณปิด shut up shut down ไปเลย ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น ไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้น มันก็จะ ไม่มีการพัฒนา เมื่อไม่มีการพัฒนาทุกอย่างก็จะเท่าเดิม หรืออาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้นะครับ สามคำนั้นคืออะไร ฟังตอนกลางคลิปครับ มีสับขาหลอกด้วย อ่า วันนี้เปิดไพ่ของคนที่เกิดวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ พร้อมยัง พร้อมแล้วพ่อ อ่า เชิญครับโลกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อยครับผม อ่ะ มาดูกันนะครับ ใบแรกคือสถานการณ์ความน่าจะเป็นนะครับ อ่ะ ขึ้นแปดดาบ อยู่ในช่วงของดำดิ่ง ลึก ลึกสุดใจ เข้าไปในซอกในหลืบของหัวใจ เนี่ย เหมือนอมทุกข์อยู่ เหมือนเหมือนน้ำท่วมปาก อยากจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้ หรือบางทีมันก็เป็นเพราะเราเองนั่นแหละ ไม่พูดนะ ยังมีไพ่ทัวร์อยู่อีก ก็ไม่พูด เนี่ยไพ่สองใบเนี้ยเป็นไพ่ของคนที่ไม่ค่อยชอบพูด ชอบเก็บ ชอบเงียบ ไม่ชอบเปิดเผย จัดติด มีเรื่องเราต้องตัดสินใจแล้วล่ะครับ ไม่พูดก็ต้องพูดนะครับ สิบไม้เท้า The Chariot หกไม้เท้า สามไม้สามถ้วย สองถ้วย The Moon อ่ะนะครับ มีไพ่ใหญ่คือ The Chariot Justice แล้วก็ The Moon นะครับ ไพ่สองใบนี้ อยู่ อยู่โดยตรงเลย โดยตรงเรื่องของความคิด เต็มๆนะครับ เรื่องความคิดเต็มๆเลย อ่ะนะครับ คิดดีคิดแย่เนี่ย ดูจากภาพรู้นะครับ อ่ะนะครับ โดยภาพรวมนะครับ โดยภาพรวมมันขึ้นเป็นดาบ แล้วดูว่าเป็นดาบอะไร แปดดาบมันคือตัวเราเองนะครับ เราปิดกั้น เราไม่อยากรู้ เราไม่อยากบอก เราไม่อยากถ่ายทอด เราจะขออมไว้อย่างเงี้ยเน่าๆ จะอมไว้ทำไมอ่ะ มันไม่สนุกหรอกเชื่อผมดิ สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บมันจะรุมเอานะครับ จะเห็นว่าไม่มีไพ่เหรียญคือไพ่การเงินเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ คำว่าไม่มีเงินเลยมันไม่มีจริงหรอก สองบาทสามบาทห้าบาทห้าสิบตังค์สลึงมันยังไงมันก็มีมันหาได้ แต่คุณบอกว่ามันไม่มีมันก็ไม่มีเลยนะครับ คุณก็จะหาอะไรไม่เจอเลย สมองมันถูกสั่งให้คิดอย่างนั้น ทุกครั้งที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณคิดแบบไหนอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้น สมองมันจะไม่ทำงานหรือมันจะทำงานมันก็อยู่ที่ว่าคุณคิดแล้วสั่งมันออกมา จากข้างในคือจิตใต้สำนึกนะครับ เหมือนเวลาเวลาผม ผมจะรับพรดีๆอะไรกับครูบาอาจารย์อะไรแบบเนี้ยหรือจะรับสิ่งดีๆอะไรเนี่ย ผมจะตั้งจิตเลย ข้าพเจ้าขอเปิดจิตในเพื่อรับพลังงานบริสุทธิ์เพื่อรับบุญทานบารมีดีๆ เพื่อรับแสงสว่างแห่งธรรม แสงสว่างแห่งการเปิดทางนะครับ เปิดจิตในเลยครับ ให้จิตในเป็นผู้รับไว้ จิตในก็หมายถึงว่าจิตใต้สำนึกนะครับ หมายถึงตัวเราเองนะครับอ่ะนะครับ มาดูการงานนะครับ หกไม้เท้า สิบไม้เท้า การงานก็ยังหนักเหนื่อยอยู่ แล้วก็เหมือนทำไปอ่ะยังไม่ได้เห็นผลนะครับ เกี่ยวเนื่องกับชาริออส ชาริออสเป็นคนที่ชอบเอาชนะ เป็นคนที่ไม่ยอมพ่ายแพ้อะไร เป็นคนที่มีเป้าหมาย เป็นอะไรที่อยากได้แล้วไม่ไม่ถอยง่ายๆ บางบางครั้งบางทีมันก็ไม่สนวิธีการด้วยนะ อ่านะครับ ถ้าคุณยังฝืนทำดันทุลังทำอยู่มันก็ยังไปได้นะครับ แต่คุณต้องเปิดโลก คุณต้องเปิดจิตเปิดใจของคุณ รับสิ่งหลายๆต่างเข้ามานะครับ ให้มันเกิดสมดุลหรือความคิดใหม่นะครับ คำที่คุณไม่ควรพูดเลยนะครับ คำแรกอะ คำแรกนะครับ อืม กูรู้แล้ว ผมรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว กูรู้แล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ถ้าคุณพูดว่ารู้แล้ว คุณก็จะปิดทุกอย่างที่จะเข้ามา จะด้วยรำคาญหรือจะด้วยแบบกูเกลียดมึง กูไม่อยากคุยกับมึงก็แล้วแต่นะครับ กูรู้แล้วนะครับ ที่เขาพูดว่าน้ำเต็มแก้วอ่ะ คนส่วนใหญ่อะมักจะอ่าคนที่รู้จักผมหรือคนที่มาคุยกับผมเนี่ยจะมองว่าผมเป็นคนน้ำเต็มแก้วเพราะผมมีเหตุมีมีผลที่จะหักหักล้างหรือว่าเป็นจริงเป็นไม่จริงผมจะมีเหตุ ผมจะมีความคิดวิธีคิดของผมนะครับ แต่ผมจะรับฟังนะครับรับฟังให้จบอ่ามึงอยากพูดพูดมามึงว่ากูน้ำเต็มแก้วมึงก็พูดมาอ่าพูดมาบางครั้ง มันอาจเป็นคำพูดหรือคำบอกที่เขาบอกเรามาเราคาดไม่ถึงนะบางทีเราคาดไม่ถึงหรอกว่าอ๋อเฮียรู้แม่งรู้มากกว่านี้อีกแม่งมีลึกกว่านี้อีกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ถึงที่ท่านไม่ควรพูดคำแรกคือกูรู้แล้วกูไม่เอาแล้ว ไหนมึงบอกมึงน้ำเต็มแก้วใช่กูเป็นน้ำเต็มแก้ว แต่แก้วกูไม่ได้ใบเดียวอ่ะแก้วอื่นกูมีอีกเป็นร้อยเป็นพันใบอ่ะที่มันว่างอยู่มึงก็เติมเติมเข้าไปดิมึงจะมาเติมแก้วที่มันเต็มอยู่ทำไมมึงปัญญาอ่อนไหมเนี่ยเห็นไหมครับ นั่นคือความคิดครับนั่นคือความคิดที่จะไม่ยอมแพ้และไม่ได้ถูลู่ถูกังด้วยและไม่ได้แบบหน้าด้านๆแถกไข แต่คนไม่คิดต่อกันเองคำว่าน้ำเต็มแก้วอ่ะมันเป็นคำที่บางครั้งอ่ะ พูดให้ใครฟังเขาหมดกำลังใจเลยนะครับเขาไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้าคุณจะช่วยใครจะช่วย อะไรก็แล้วแต่คุณจะไปว่าเขาอย่างนั้นนะครับเขาจะบอกรู้แล้วรู้แล้วอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณอยากช่วยจริงๆคุณบอกเลย นะครับ เออรู้แต่มึงอาจจะรู้ไม่หมดเว้ยกูมียาวกว่านั้นเออมึงมึงต้องลองฟังหน่อยเออประมาณแบบนี้นะครับสำหรับผมบอกเลย กูเต็มอะแก้วกูเป็นร้อยใบกูเต็มนะแต่กูไม่ได้มีแค่ร้อยใบกูมีเป็นพันเป็นหมื่นใบอะมึงก็ไปเติมมันที่มันยังไม่เต็มดิเฮ้ยเออจบนะ อ่ะกลับเข้ามาเข้าเรื่อง ผมสามคำใช่ไหมผมบอกไปคำหนึ่งแล้วนะครับ แปดดาบก็เช่นกันเนี่ยเนี่ยที่อย่างที่บอกเลยแปดดาบบางทีมีทุกทุกระทมสุดๆนะครับก็ไม่ยอมบอกไม่ยอมพูดอมทุกข์อมโรคอยู่อย่างนั้นนะครับชาริออตเนี่ยนิสัยของคนเกิดวันอังคารชัดเจนอยู่นะครับขาบู๊ขาลุยไม่รีรอไม่ลังเลทั้งนั้นที่จะทำอะไรนะครับการงานนะครับถ้าท่านดันทุลังถ้าท่านจะทำไม่ได้ท่านต้องเปลี่ยนทัศนคติบางอย่างจัสติสคือความคิด จัสติสคือการตัดสินใจจัสติสคือการที่จะเปลี่ยน อะไรบางอย่างนะครับ ลุกขึ้นมา มือขวาถือดาบมือซ้ายถือตาชั่ง ถือดาบหมายถึงใช้อารมณ์ถือตาชั่งหมายถึงใช้เหตุผลนะครับ ธุรกิจการงานท่านยังไปได้นะครับเป็นช่วงชะลอตัวหรือ สถานการณ์บางอย่างอ่ะมันถูกเบียดบังคับให้ต้องทำได้แค่นี้แต่ถ้าท่านไม่ยอมแพ้ยังไงต้องชนะถูกไหมครับอืม อันที่สองคือการเงินการเงินมันไม่มีขึ้นมานะครับการเงินแค่ไม่โดดเด่นนะครับไม่ไม่สะพัดมันมีอยู่เท่าไหร่มันก็อาจจะมีอยู่เท่านั้นไประยะหนึ่งอย่าลืมว่านี่คือภาพรวมนะครับแล้วก็ อิทธิพลของไพ่มันแค่เจ็ดวันที่ผมดู <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นบอกว่าไม่มีมันไม่ใช่ไม่มีไปตลอดหรอกครับอ่า ต่อมาเรื่องความรักนะครับ ควีนถ้วยสามถ้วยสองถ้วยมันเป็นไพ่ความรักที่ดีอะครับมันเป็นไพ่ความรักที่เหมือนเจอรักใหม่ได้ได้เจอคนที่ถูกใจได้เจอคนที่ใช่เด็กถือถ้วยก็เหมือนกัน นะครับปัญหาคือ คุณเจอคนที่ถูกใจแล้วคุณไม่พูดอะคุณไม่บอกอะ ปล่อยเธอผ่านไปแล้วอีชาติไหนจะได้เจอกันนะเออ คุณต้องคุณก็ต้องแสดงออกคุณแอบรักอยู่เงียบๆแล้วเขาเขาไม่รู้ด้วยว่าคุณชอบเขาดูอยู่เขาไม่มีแฟนคุณอกหักอกหักโดยที่ยังไม่ได้จีบอะคิดดูดิเออความรักมันมันมันดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะมันอยู่ที่คุณตัดสินใจคุณอาจจะติดยึดติดกับอะไรความผิดหวังที่ได้รับก็ได้นะครับเนี่ยคือสิ้นหวังท้อแท้แล้วก็กูไปไม่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไม่ได้แล้วเพราะนั้นคำที่สองก็คือ กูทำไม่ได้หรอก หนูทำไม่ได้อะแม่ ผมทำไม่ได้อะพ่อ นั่นแหละครับคุณบอกคุณทำไม่ได้นะครับอืม ปีนี้วันนี้เดือนนี้คุณทำอะไรอยู่ ปีหน้าเดือนหน้ามันจะดีกว่านี้ไหมมันจะเพิ่มมากขึ้นนี้ไหม มันจะไม่เพิ่มขึ้นและจะไม่ดีขึ้นเลยถ้าคุณบอกว่าคุณทำไม่ได้นะครับคุณบอกว่าทำไม่ได้เผลอๆบางทีมันกลายเป็นเชื้อโรคเชื้อไวรัส ส่งต่อไปในองค์กรเฮ้ยมึงทำได้ปะไม่ได้ กูว่าแม่งยากกูว่ามันไม่น่าทำมันก็จะ ทั่วมั่วไปหมด อยู่ใกล้ใครคนนั้นก็โดนรับไวรัสไปด้วยกลายเป็นคนไม่กล้ากลายเป็นคนที่ไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็ไม่ลุยไม่พัฒนาตัวเองคำที่สองคือถ้าคุณบอกว่าเป็นไปไม่ได้มันก็จะเป็นไปไม่ได้ ตามนั้นนะครับ อ่ะมา สุดท้ายคือเรื่องของสุขภาพนะครับโรคซึมเศร้าโรคกระดูกสายตาไมเกรน ไปจนถึง อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับอันเนี้ยอ่าโปรดระวังด้วยโรคซึมเศร้านะครับ จัตติกให้เลือกตัดสินใจในสิ่งที่มีเหตุและผลที่มันคุ้มและได้ นะครับ อ่ะนะครับ นี่เลยภาพรวมนะภาพรวมคนที่เกิดวันอังคารประจำวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบหก มีนานะครับถึงจนถึงวันที่หนึ่งเมษายน นะครับ อ่ะสรุปแล้วว่ามันจะดีมันจะร้ายมันขึ้นอยู่ที่ท่านตัดสินใจจัสติกเนี่ยตัดสินใจด้วยตัวเองท่านต้องเปลี่ยนแนวคิดเดอะมูนน่ะกลายเป็นความสิ้นหวังท่าน ไอ้ความสิ้นหวังเอาไปทำอะไรได้บ้าง อืม ไอ้ความโดดเดี่ยวไอ้ความเหงา ความผิดหวัง มันด้านตรงข้าม คุณก็ไปเขียนเป็นหนังสือนิยายก็ได้คุณก็แต่งออกมาเป็นเพลงคุณทำเท่าที่คุณจะทำได้ครับขอให้คิดไปอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามของมันแค่นั้นก็ไปได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นคำที่สาม คุณอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งมันคือความคิดมันคือสิ่งที่เรา เหมือนกูได้แล้วกูบรรลุแน่ๆเลยอืม สมมุติว่ารถยนต์คุณอยากยี่ห้อเนี้ย บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรก็ว่าไปนะครับ แม่งแพงว่ะเฮียกูไม่มีปัญญาซื้อหรอก โอ้เสียใจน้อง รถยนต์เขาไม่ได้ใช้ปัญญาซื้อเขาใช้เงินซื้อเว้ยเพราะฉะนั้น มึงเอาปัญญามึงอะไปหาเงิน หาเงินต่อยอดมึงปีนี้ไม่ได้ปีหน้าไม่ได้ปีหน้าปีนู้นมันจะต้องได้สักวันถ้าคุณคิดว่ามันเป็นไม่ได้ ด้วย ถ้าคุณเห็นด้วยคุณคิดว่ามันได้แน่ๆสมองคุณจะเริ่มทำงานนะครับอ่าแพงมึงรอไปก่อนกูเงินไม่พอมึงรอไปก่อนจะหาวิธีไหนทำให้ซื้อมันให้ได้แล้วก็ต้องหาวิธีหาเงินนะครับสมองก็จะเริ่มทำงานนะครับว่าเราทำจากอะไรได้จะทำออกทางนู้นออกทางนี้มาได้มันก็จะได้ของมันไปเองนะครับนี่คือสามคำที่คุณไม่ควรพูดเพราะมันจะทำให้ชีวิตคุณ อยู่กับที่แล้วก็ไม่มีความสุขความสุขก็อยู่ครึ่งๆกลางๆอยู่แบบนั้นนะครับการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องจำเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับทุกวันนี้เราก็รู้กันอยู่นะครับ ถ้าเราคุณเป็นลูกจ้างเป็นตัวประกอบให้เขารวยคุณไม่พัฒนาตัวเองหรือไม่คิดหัวก้าวหน้านะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหัวไม่เขาเรียกว่าหัวก้าวหน้ามันคือจะหาความเจริญหาความเปลี่ยนแปลง สู่สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ อ่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรับฟังก็ขอให้ทุกท่าน พ้นจากทุกโศกโรคภัยนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำนะครับมีพลังกายมีพลังใจนะครับให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ออกไปลุยแม่งให้ราบเล่นแม่งให้เละกระทืบให้ยับ ให้มันเละคาเท้าคาตีนมันเลยครับไม่ว่าปัญหาอุปสรรคตัวมารอะไรเนี่ยเล่นแม่งเลยครับ <laughs> อ่ะนะครับเป็นภาพรวมนะครับมีอะไรสงสัยสามารถอ่าสอบถามมาได้อ่ามีคนแสดงความคิดเห็นมาว่าเสียงมันเบามาก นะครับ ก็บอกหน่อยนะครับใครก็ได้ เมตตาบอกผมหน่อยว่าวันวันนี้เสียงมันดังไหมเสียงมันได้ยินหรือเปล่านะครับ ขอบพระคุณนะครับการติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกันช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับการดูดวงมันไม่ใช่เรื่องงมงายนะครับสำหรับผมมันคือการรู้นะครับรู้ในสิ่งที่เราจะกำลังจะก้าวไปรู้เมื่อเราเจอปัญหาเราจะแก้หามันยังไง รู้เพื่อจะให้ทำให้เรา แบบทำอะไรแล้วชีวิตมันมีความสุขนะครับขอบพระคุณนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยย้ำย้ำมากนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ